มีคนเม้นต์มาถามนะครับว่า อ่าเตรียมตัวสอบม หนึ่ง ยังไงนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะพาไปถามนักเรียนม หนึ่งทับหนึ่งตรงนี้แล้วกัน ว่าเตรียมตัวสอบยังไงไปไปกันครับ เดี๋ยวจะถามนักเรียนม หนึ่งทับหนึ่งเรียนไปตองนี่แหละ เอาถามคนแรกเลย
ทีนึงก็สามเนี่ย
อ่ามีคอมเมนต์มาถามว่าเตรียมตัวยังไงก่อนสอบเข้าจุฬาภรณ์
เตรียมตัวยังไงก่อนสอบเข้าอะครับ
ครับ
เตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนสอบครับ อย่างเนื้อหาหลักๆที่เราต้องได้เรียนครับ
อะไรบ้างฮะ
แล้วก็ลองทำโจทย์ทำอะไรด้วยครับ ที่มันเป็นโจทย์สอบเข้ามหนึ่งครับ เพราะบางโจทย์มันก็อาจจะออกครับ
โอ้ยสุดยอดอืมเอามาถามสองคนนี้บ้าง เตรียมตัวยังไงบ้างฮะ
ทำข้อสอบสสวทค่ะทำข้อสอบสสวทแล้วก็แล้วก็สำหรับหนูก็คือหาแรงบันดาลใจค่ะว่าเรามาอยู่ที่เนี่ยเราแบบ เรามีแรงบันดาลใจอะไรที่อยากมาอยู่ตรงนี้มากๆเลยเราอยากได้อะไรจากที่นี่
หนูบอกให้แม่ปริ้นข้อสอบเก่าๆมาลองทำดู
โอ้
ทำบ่อยๆ
สสวทนี่ถ้าทำได้ก็คือ
เข้าได้ละ
ศาสตร์ก็สบาย
ถ้าทำได้ก็เข้าได้ละค่ะ
สู้ๆนะคะ
ถามเร็วๆเลยถามคนเนี้ยที่แข่งตอนเนี้ย เอาเตรียมตัวยังไงบ้าง
ผมเหรอ
เนี่ย
โรงเรียนโรงโรงเรียนให้ทำข้อสอบสสวทครับ ซึ่งข้อสอบสสวทเนี่ย จุฬาเอาออกมาเป๊ะเลยหรือว่าง่ายกว่าสสวทด้วยซ้ำบางข้อนะ แล้วก็ปีของพี่น่ะออกรอบแรกนี่ออกเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ยากมาก แต่คณิตง่ายมาก ถ้าน้องไปทำโจทย์สสวทน้องจะรู้ว่าคณิตศาสตร์อะง่ายมาก แต่เป็นถ้าเป็นวิทยาศาสตร์อะพี่แนะนำให้น้องไปอ่านเพื่อเรื่องดวงดาวดวงดาวปีพี่ออก
ดาวออกเยอะมาก
ใช่ไหม
ดาวออกเยอะดาวออกเยอะจริง
เยอะมากแล้วก็
ไม่เถียง
เรื่องหิน หินน้องไปจำก็ได้ครับมีแค่นี้แหละครับ
โอ้ คนนี้คนนี้คนนี้
อ่าคือน้องๆต้องรู้จักการแบ่งเวลาเนาะของพี่พี่จะแบ่งเวลาเป็น สาม ช่วงหลักๆ คือช่วงแรกให้น้องอ่านหนังสือ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งให้น้องพักแล้วก็อ่านหนังสือต่อภายในวันไปเรื่อยๆน้องจะได้ไม่เครียด และหนังสือที่น้องควรหาอ่านคือสสวทนั่นแหละ รอบแรกให้น้องเน้นพวกวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของดาราศาสตร์อย่างที่พี่เขาบอก และคณิตศาสตร์นั้นให้เป็นเรื่องการเน้นคิดวิเคราะห์และการแสดงวิธีทำ
โอ้เก่งนะครับ ก่อน เตรียมตัวยังไง
หนูก็พยายามเรียนคณิตศาสตร์ให้เก่ง หนูรู้ว่าทางไหนหนูได้ หนูก็ลง หนูก็เริ่มพยายามทำอันนั้นค่ะ หนูก็เลย เก่งคณิตศาสตร์เป็นหลัก ก็คิดว่าเดี๋ยวเอาคณิตแบกเราดีกว่าเนาะ
มั่นใจห้องหนึ่งห้องหนึ่งไหมตอนแรก
ช่วงแรกๆนี่มั่นใจมากเลยค่ะว่าจะอยู่ห้องหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้อยู่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ห้องไหนก็ได้เนาะ เดี๋ยวถามหนุ่มหนุ่มรอคนนี้ อ่ะกูถามหน่อย เตรียมตัวสอบมหนึ่งยังไงบ้างเตรียมยังไงบ้าง ฮะ
อ่านหนังสือครับ
อ่านหนังสืออะไรบ้างอ่ะแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเตรียมสอบเข้านี่แหละครับของมหนึ่งครับ
อ๋อเน้นเน้นเน้นไหมเน้นเน้นอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่เน้น <laughs> เอาคนเนี้ยเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวก็ทำทำข้อสอบครับ
ข้อสอบ
ทำข้อสอบวิทย์คณิต
วิทย์คณิต
สวท
อ๋อสสวท อ่ะคนเนี้ย
ผมแบบ จะเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดอยู่แล้วครับผมก็เลย เตรียมตัวหนัก แล้วทีนี้ผมมาเตรียมตัวเข้าจุฬาจริงๆสามวันสุดท้ายก่อนสอบรอบสองครับครู
เออถามได้ไหมถามได้ไหม
ทำได้ค่ะ
มีคอมเมนต์มาถามว่าเตรียมตัวสอบจุฬาภรณ์ยังไง
อืม ก็ทำข้อสอบสสวทเก่าเยอะๆค่ะ แล้วก็มันเป็นแนวข้อสอบปีปีใหม่ ๆ มันก็จะเหมือนเหมือนอันเก่า
อ๋อ
ก็จะทำได้ค่ะ
ทำได้อ่ะคนเนี้ย
ค่ะอะไรนะคะครู
คนเนี้ย
เหมือนเพื่อนเลยค่ะครูแล้วก็ดูติวมีติวบ้างแล้วก็ทำข้อสอบเก่าค่ะ
เอาสอบเก่าอย่างเดียว คนอีครับ เตรียมตัวยังไงไหมครับ สอบสอบสอบเข้าจุฬาภรณ์
หนูหนูก็ติว ติวติวตอนเย็นค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือ